ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางนะครับ ของแอดนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ละจะมาลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับ พี่น้อง ครับ เพราะว่าสิเดินทางไปหาปู่ฤาษีเนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าอยู่ข้างนอกนะครับ ฝนตกนะครับ ฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว เอาพี่น้อง FC ครับ รอบนี้ก็แอดคำนวณไว้แล้วเด้อพี่น้อง FC ครับ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว จั่งค่อยสิชี้แจงบรรยายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ผลงานรอบที่แล้วนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ครับ สูตรที่ 1 นะครับ มา 6 กับ 7 นะครับ เลขวิ่งเนาะครับเนาะ ก็มา 6 นะครับ สูตรที่ 2 มา 8 กับ 7 นะครับ ครับ มา 8 กับ 7 ครับ สูตรที่ 3 นะครับ มา 7 กับ 6 มา 5 กับ 6 นะครับ เลขวิ่งนะครับ มาเด่นที่ 6 ครับ มาเข้าสูตรที่ 3 นะครับเนาะ เพราะว่าสูตรที่ 3 นะครับ แอดให้พี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ ครับ ก็มี 6 9 ติดมา แต่ว่าบ่ได้เป็นอยู่ในตัวเด่นเนาะครับ แอดวงกลมไว้ก็มี 57 67 77 ครับ สูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 เนาะ ครับ สิลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งภายใน 3 สูตรคือเก่านะครับเนาะ จั่งค่อยสิมาจับเป็นตัวเด่น ตัวเน้นให้พี่น้องเฮานะครับ ครับ เพื่อพี่น้องเฮาบางท่านอยากเห็น เพราะว่า FC ขอมาเนาะครับเนาะ ว่าลงสูตรเลขลาวพัฒนา 3 สูตรคือเก่านะครับ เพราะว่าพี่น้องอยากเอาไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ แอดก็เลยจะลงให้พี่น้องเฮานะครับ เอา จั่งค่อยมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ แอดเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC ครับ สูตรของแอดเนาะครับเนาะ ครับ เฮ็ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ 21 ก็คือวันพุธนะครับ พี่น้อง FC วันที่ 21 เดือน 8 ปี 2567 เนาะครับเนาะ สูตรที่ 1 นะครับ ครับ งวดนี้เฮ็ดออกมานะครับ ได้สองสูตรนะครับ เพราะว่าตัวเลข <coughs> แล้วแต่ตัวเลขนะครับ พี่น้องเฮา รอบนี้รู้สึกว่าจะเฮ็ดง่ายกว่างวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วมันจับวินกันออกมาได้เป็นเลขสามสูตรเนาะครับเนาะ อันนี้ย่อออกมาแล้วนะครับเนาะ ได้สองสูตรนะครับ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 นะครับ <coughs> ครับ สูตรที่ 1 นะครับ วิ่ง 5 นะครับ เพราะว่าห้ามาแฮงนะครับ พี่น้องเฮา ครับ สูตรที่ 1 วิ่ง 5 นะครับ ครับจับคู่นะครับก็มี6กับ5มาวิ่นใส่7 8 9 0นะครับก็ได้57นะครับ58 59 50นะครับ67 68 69 60นะครับพี่น้อง ครับสูตรที่2นะครับวิ่ง9นะครับมี9กับ0นะครับ ก็ตัวประกบก็มี7 8 9นะครับก็ได้คู่มากก็ได้แค่6คู่นะครับเนาะ97นะครับ98 99นะครับ07 08 09นะครับ เอาขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับแอดเขียนเป็นตัวใหญ่ๆ ให้พี่น้องเข้าก่อนเนาะครับเนาะ ครับที่เขียนตัวใหญ่เพราะว่าย่านพี่น้องเข้าบ่เห็นตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC ครับ ครับแอดก็เริ่มไอ้ สมุดไอ้ A4 กระดาษ A4 ของแอดเบิร์ดนะ ว่าที่เขียนเป็นตัวใหญ่นะครับเนาะ เอาให้พี่น้องเข้าเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ เพราะว่ายังพันได้ฟันโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะพี่น้อง FC เอาเป็นตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเข้าแค่2สูตร ครับมื้ออื่นนะครับเนาะมื้อวัน พุธนะครับแอดจะลงตัวเน้นตัวเจาะเนาะครับพี่น้องเข้านะครับ ครับรอบนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ ครับสูตรที่1นะครับย้ำอีกทีนึงเนาะครับเนาะลาวพัฒนา งวดประจำวันที่21นะครับเดือน8ปี2567นะครับเนาะ สูตรที่1วิ่ง5นะครับ เอามันเด่น5นะครับพี่น้องประกบกับ7 8 9นะครับตัวร่องกับ6นะครับมี6 7 6 8 6 9 6 0นะครับ57 58 59 50นะครับสูตรที่1นะครับ ครับสูตรที่2กับวิ่ง9นะครับ9ประกบกับ7 8 9นะครับล่อง0นะครับวิ่ง9ล่อง0นะครับ จับคู่97 98 99 07 08 09นะครับชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนา ชุดเต็มได้พี่น้อง FC เอาแอดเขียนไว้ก่อนนะครับชุดเต็ม ครับพี่น้อง FC พอเตรียมโทรมา เพราะว่านัดกันจะ เดินทางไปหาปูนะครับเนาะ ครับรอบนี้ชุดเต็มนะครับพี่น้องเข้ารอโค้งสุดท้ายก็คือมืออื่นเนาะครับเด้อ ครับมือนี้เอาแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับแคปหน้าจอครับชัดเจนป่ะพี่น้อง FC ครับตัวหน่อยจักหน่อยบ่เห็น เอาท้ายคลิปนี้แอดกะจะเดินทางแล้วนะครับ พี่น้อง FC ก็ เอาตัวเลขรอบนี้ไปเป็นวิเคราะห์สักวันเด้อพี่น้องนะครับ วิเคราะห์ อย่าพึ่งตัดสินใจเนาะครับเนาะให้แอดวิเคราะห์เบิ่งอีกคักๆหนึ่งนะครับ เพื่อพี่น้องเฮาบ่อยากให้มันพลาดนะครับ ครับรอบที่แล้วก็เข้าตัวรองเนาะครับเนาะ สูตรที่3นะครับเอารอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เอารอติดตามให้ดีนะครับ พี่น้องที่อาจจะพาพี่น้องเฮาเดินทาง ไปหาปู่ฤาษีนำกันเนาะ ครับพี่น้อง FC หาพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มเดินทางมาแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง FC ครับก็จะเดินทางไปหาปู่เลยพี่น้อง FC ครับเดินทางไปหาปู่ ครับรอติดตามรอติด ก็ติดสถานการณ์ให้ดีเด้อพี่น้อง FC พ่อแต้มมาแล้วนะครับเนาะครับพ่อแต้มนั่งอยู่ ครับก็จะพากันเดินทางต่อนะครับ อุ้ยฟ้ามาอีกแล้วครึ้ม ฝนจะตกอีกแล้วพี่น้อง FC มืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับเนาะ เอาเดินทางมื้อนี้จะ เจอบรรยากาศแบบใดนะครับได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมนะครับ พี่น้องทางไปบ้านปู่นะครับอาจจะ ให้พี่น้องเข้าชมบรรยากาศไปนำกันตอนเดินทางเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ แอดก็เอาไว้ที่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ